แค่ดอกเดียวแค่ดอกเดียวกะเซาปวด ฟันเป็นโพรงเนี่ยเอาไปอุดไว้เลย แป๊บเดียวบ่ถึงนาทีหนึ่งนาที แค่หนึ่งนาทีก็ถือว่าโดนสำหรับคนที่ปวดแขวเพราะว่ามันปวดแล้วมันทรมานมากนะครับเฮ็ดหยังก็บ่ได้กินน้ำกินหยังเย็นๆหรือว่ากินหยังไปตุไปเตาะไปซุนแน่นี่ห้องโอ้ย บางคนนี่แก้มไข่อึงลึงอยู่จังเสีย <laughs> เวลาหลับเวลานอนก็บ่ได้เพราะว่ามันปวดอีหลีนะครับ ปากก็เหม็นอีกต่างหากเพราะว่าแปรงฟันบ่ได้มันเจ็บ มาสิพาไปเบิงพาไปหาพาไปเก็บสมุนไพรแก้ปวดแขวภายในหนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับ มันก็สิบ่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 ปวดบ่เจ็บเฮาบ่ต้องเสียเงินไปซื้อเขาคือจัง เอ็ม สิบเจ็ด เอ็ม สิบแปด อหย่างนั้น อันนี้ก็ดีคือกันนะครับ แบบเฮาหาได้ทั่วไปนะครับ สมุนไพรแก้ปวดแขวมีไผลู่แน่บ่ว่า ต้นหญ้าธรรมดาจังซี่ มากไปด้วยสรรพคุณเบิ่งกันชัดๆนะครับ ดอกมันก็สิเป็นจังซี่คล้ายๆหัวแหวนคล้ายๆตุ้มหู ใบก็แบบนี้เลยลำต้นก็สิจังซี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ที่เขาเอิ้นก็สิเอิ้นหญ้าตุ้มหูหรือผักคาดหัวแหวนหรือหญ้าหัวแหวนนั่นแหละนะครับ กะหญ้าตัวนี้แหละที่แก้ปวดแขวได้ภายในหนึ่งนาทีแบบ <laughs> แบบเซามิดซีรี <laughs> โดยที่เขาเอาดอกมันจากดอกหนึ่งหรือจากดอกก็ได้นะครับ เอาไม้จังซี่นะครับ เด็ดเอา เอาแล้วก็ไม้จังซี่สิบี้ก้อนสิบีบให้มันแตกก้อนก็ได้หรือสิเอาไปขบไปกัดหมองที่แขวมันปวด เพราะหญ้าตัวนี้ออกฤทธิ์ที่เป็นคล้ายๆกับยาชาเลยแหละนะครับเขาสิเดี๋ยวสิเทสให้เบิ่งนะครับ นี่สองดอกนี่นะเอามาขบ ถ้ากัดจังซี่เนี่ยโดนลิ้นนี่ลิ้นชาเลยนะครับ ลิ้นสิชาเลยชาในภายในบ่ถึงนาทีนะครับสิออกช้าช้าเลยแหละ ถ้าเขาอันนั้นเขาก็ไปกัดบอกที่แขวมันปวดตอนนี้ลิ้นชาแล้วนะพี่น้องสาชาหอดริมฝีปากอีกต่างหากนะครับ อันนี้มันแห้งอีหลีนะครับ แค่ดอกเดียวกะเซาปวดนะครับ เรื่องแขวเรื่องฟันนะครับ เพราะว่ามันสิทำให้ชาไปเบิดเลย <laughs> ชาอีหลีลองเบิ่งบ่เชื่อ หรือถ้าสิให้ดีกว่านั้น มาตามอีก ให้เอาลำต้นหรือว่าลำเครือของมันนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วเอาจากหลายๆเนี่ยแล้วก็ไปตำบวกกับเกลือจาก จังใดล่ะจากหยิบนึงนิดๆนะครับประมาณจากถ้าเป็นเม็ดก็จากสิบกว่าเม็ดจังซี่นะครับตำแล้วก็ให้มันเป็นน้ำแล้วก็เอาสำลีมาซับซับแล้วก็เอาไปอุดหม่องที่เป็นแขวโพงแขวเป็นหูหรือว่าฟันเป็นโพงนะเอาไปอุดไว้เลยแป๊บเดียวบ่ถึงนาทีหายเจ็บหายปวดหรือผู้ใดปากเป็นรำมะนาดนะครับเขาเอาส่วนโคนรวมถึงรากนะครับเอาไปต้มบวกเกลือนิดเดียวนะครับแล้วก็มาอมอมแล้วก็ ม้วนปากทิ่มซื่อๆไอ้นี่แก้ได้ถึงพวกที่มีกลิ่นปากกลิ่นแขวนะครับนี่แก้ได้ดีมากเห็นบ่ล่ะแค่ต้นหญ้าริมทางซื่อๆนี่ก็สุดยอดนะครับ <laughs> เรื่องอันนี้อันนี้อีหลีนะครับตอนนี้ยัง <laughs> ลิ้นยังซาอยู่เด็บ <laughs> ลิ้มพิศพนี่ยังยังซานะครับมันซาอีหลีนะครับอันนี้มันสิทำให้หายปวดถ้าบางคนเอาล้ำมันไปตำตำแล้วกับบวกเกลือน้อยนึงสำลีมาซับนี่บางคนหายแบบหายขาดเลยนะครับแล้วจำลักษณะจำชื่อมันได้บ่ล่ะอันนี้คือไอ้หญ้าตุ้มหูหรือว่าผักคาดหัวแหวนหรือว่าหญ้าหัวแหวนนะครับนี่แหละลักษณะนี่เลยจำดีๆคนที่ร้องเท่านั้นที่สิเสือถ้าคนบ่เสือก็ร้องจากน้อยเด้อเดี๋ยวสิรู้เองว่ามันดีอีหลีมันแก้ได้อีหลีนะครับ